สวัสดีครับวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้นะก็ชวนกันมาเสียเงินอีกแล้วนะครับ PlayStation เนี่ยเขาลดราคาตัว Mid-Year Deals นะครับ บอกว่าลดถึง 75% นะ หมดเขตวันที่ 3 เดือนหน้านะครับ ลองเงินเดือนออกแล้วค่อยมาจัดก็ได้นะ มันจะลองดู list ที่รู้สึกว่า ลุงแมวรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ อันแรกเลยก็คือ Granblue Fantasy ลด 30% นะครับผมเข้าใจว่า Granblue เนี่ยมันเท่ากันทั้งหมดทั้งในตัว PlayStation แล้วก็บนตัวSteam นะ บน PC นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลดก็น่าจะลดใกล้ๆกันหรือเปล่า อันนี้ลองดูแล้วกัน 1,113 บาทเนอะLike a Dragon นะครับ Infinite Wealth ก็ลดแล้วนะครับ เหลือ 1,293 บาท 35% นะครับ Monster Hunter World เป็น Iceborne เลยนะ แบบว่ามาแพ็คมาเลยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นธรรมดา Master Edition เนี่ย 705 บาทนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Bundle นะครับ ที่เรียกว่า อะไรวะ Digital Deluxe เนี่ยนะครับ ขึ้นไปเป็น 874 บาทนะ ตัวคอร์สก็ลดนะครับ เอาตัวบนมาลดนะ Wall Edition นะครับ 2,197 บาท แล้วก็Ghost of Tsushima ลุงแมวไม่แน่ใจว่าลดหรือเปล่า แต่ในนี้น่าจะลดแหละ พอดีลุงแมวซื้อไปแล้วนะ แต่ต้องไม่ลืมนะ ใครจะซื้อเกมเดี๋ยวนี้นะครับ ลองเช็คก่อนว่ามันอยู่ใน list ของตัว PlayStation Plus หรือเปล่านะ บางทีราคาเกม 1 เกมเนี่ยสามารถเอาไปซื้อ PlayStation Plus รายปีได้ 1 ปีเลยนะครับ แล้วก็มันอาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่าลองดูแล้วกันเนอะFC 24 นะครับ ช่วงก่อนแจกไปใช่ไหมตอนนี้ 1,369 บาทนะครับ เป็น Ultimate Edition เลยนะ ใครที่เอามาเล่นรับบอลโลกก็น่าสนใจ NBA 2K 24 นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะ 532 บาทนะ เป็น Baller Edition นะครับ ลด 80% เลย ตัว Dragon Ball Fighter Z นะครับ 67% นะ เหลืออยู่ 458 บาท Demon Soul นี้อยู่ในตัวPlayStation Plus อยู่แล้วนะครับ Miles Morales ก็ลดนะรู้มาไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ นี่ Monster Hunter Rise นะครับ 514 บาท ถ้าใครอยากลองว่าตัวเกม Monster Hunter แบบที่สำหรับลุงแมวนะ เข้าถึงง่ายที่สุดเป็นยังไงนะครับ ลองไปกดดูได้ แต่รู้สึกว่าจะเข้าตัว PlayStation Plus นะนี่ลองเช็คดูด้วยนะครับผมก็Grand Theft Auto นะครับ เหลือ 692 บาท อันนี้เป็น PS4 PS5 Bundle นะครับ ได้ทั้ง 2 อันเลยนะ ใครซื้อแบบไหนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีตัว The Witcher นะครับ 369 บาทนะ นี่ไง Monster Hunter Rise เนี่ย รวมอยู่ในตัว PlayStation Plus อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า Rise Sunbreak นี่รวมหรือเปล่านะ ลองไปเช็คดูแล้วกัน ที่น่าสนใจงานคือ Red Dead Redemption นะครับ ถ้ายังไม่เคยลองนะ ยังไม่เคยลองก็ไปกดกันได้นะครับ สุดยอดแห่งเกมนะ Skull and Bones นะครับ ก็ลดแล้วนะลุงมาไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับลุงมาซื้อไปแล้วนะ The Callisto Protocol นะครับ อันนี้ก็รวมทดลองเกมได้ก่อนบนตัว Play 5 แล้วเหมือนเขาจะเคยแจกบน PlayStation Plus มาแล้วด้วยนะครับผมAC Valhalla นะครับ แบบ Ragnarok Edition เลยนะ ก็มัดรวมตัวภาคหลักแล้วก็เป็น Ragnarok อะนะ 749 บาทนะครับ Tales of Arise ลด 55% แต่ว่า ราคาก็ยังสูงอยู่นะ 1,165 บาทนะครับ DMC นะ HD Collection อันนี้อยู่บน Play 4 นะครับ 351 บาทนะ แล้วก็ DMC 5 นะครับผม อันนี้ก็ลดด้วย รู้มาไม่รู้มันเท่าไหร่นะ มันไม่ได้ขึ้นนะครับ God of War นะ God of War ภาคแรกนะครับ เหลือ 583 บาท แต่อันนี้อยู่ในตัว PlayStation Plus อยู่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดลองเช็คดูก่อนเด้อ Horizon Forbidden West นะครับ อันนี้ก็มาลดกับเขาด้วยนะ Hitman Hitman อันนี้สุดยอดเกมโปรดของลุงแมวนะครับ แล้วก็น่าจะมัดรวมทุกอย่างเลยนะ เป็น Deluxe Edition นะลุงแมวซื้อนี่ก็ราคาสูงอยู่ซื้อราคาเต็มตอนนั้นนะ ซื้อมาทุกภาคเลยนะครับ ก็อันนี้มาแล้ว อันนี้น่ากด อันนี้น่ากดเนาะ แล้วก็อ่านว่า Neo ใช่ไหม NIOH อันนี้ไม่เคยเล่นนะครับ สายเกมยากๆหน่อยนะ ก็รวมมัดรวมนะครับ เป็น Complete Edition เป็น Remaster นะ ก็เหลือ 850 บาทนะครับ ตัว Super Robot Wars 30 อันนี้น่ากดอยู่นะกำลังคิดอยู่นะครับ ของ PlayStation 4 เล่นบน Portal น่าจะมันเลยนะ ตัวเนี้ยอยู่ที่ 807 บาทนะครับ แต่ลดตั้ง 70% เนี่ย Ace Attorney นะครับ Apollo Justice เป็น Trilogy เลยนะ ลด 20% อันนี้อาจจะลดน้อยไปหน่อย อย่างที่ลุงแมวเคยพูดนะว่า ถ้าใครจะ เล่นแบบเครื่องเล่นเกมนะ แนะนำว่าลองเอา ถ้าจะซื้อเซลล์อะลองซื้อที่มันแบบลดแบบ deep discount นะ 70% อะไรเงี้ยนะ ถึงน่ากดนะครับ ถ้า 20 นิด อย่าเพิ่งนะ ยังได้อีกเยอะนะครับ DMC นะครับ มาอีกเพียบเลยนะ ตัว HD เมื่อกี้ถ้าเกิดใครอยากซื้อแยกเป็นภาคก็มีเหมือนกันเนอะนี่ตรงนี้นะครับ เพียบเลยนะ แล้วก็มีตัว โอ้อันนี้มัดรวมนะครับ ตัวทั้ง Skyrim แล้วก็ Fallout 4 นะ ซึ่งถ้าลุงแมวจำไม่ผิดเหมือน Fallout เพิ่งถูกอัปเดตไปถูกไหมอันนี้ก็น่ากดอยู่นะครับ 935 บาทได้ 2 เกมนะ มี The Remnant นะฮะ 40% Deluxe Edition นะ ก็อันนี้ก็ราคาสูงนิดนึงนะ ที่ลุงแมวเล็งๆอยู่มีตัวนี้ด้วยนะครับ Super Robot Wars T นะ 75% นะครับ และที่ลุงแมวเคยซื้อไปแล้ว Super Robot Wars V นะอันนี้ลองเช็คดูแล้วกันใครจะเล่นว่ามันยังไงนะ มันแบบไหนนะ ก็มี Hi-Fi Rush นะ Hi-Fi Rush ลด 40% นะครับอันนี้ใครที่ไม่ได้เล่นบน Xbox นะ อยู่บน PlayStation แล้วนะครับ ลองไปส่องดูกันได้นะ ต่อไปก็มีสาย AC นะครับ มาครบเลยเนาะ AC Origin นะครับ Odyssey เนาะ มี Mirage นะครับ เป็น Edition ที่เรียกว่า Master Assassin นะ ก็ 1,544 บาท ลด 50% มีภาคปกติก็มีนะครับ ไม่ได้เป็นแบบมัดรวม bundle อะไรมาเนาะก็เหลือ 845 บาทนะครับผม แล้วก็ Secret of Mana นะ Secret of Mana นี่ก็ลด 60%เลยนะ ลุงแมวเพิ่งรู้ว่าลุงแมวมีเกม Trials of Mana ด้วย น่าจะเคยกดรับตอน น่าจะเคยกดรับตอนที่เขาแจกแหละ คิดว่านะครับ นี่แล้วก็ Mortal Kombat นะครับ มากันเยอะเหมือนกันนะโหแล้วอันนี้ถือว่า deep discount เลยนะครับ Mortal Kombat เนี่ย600ไม่ใช่โทษโทษ 85%นะครับ303 บาท ภาค 11 นะ ภาคเก่านะครับ ไม่ใช่ภาค 1 นะ ภาคล่าสุดมันคือภาค 1 อันนี้ภาคก่อนหน้านั้นเนอะแต่ว่าถ้าใครไม่เคยเล่นอยากจะไปลองก็น่าสนใจอยู่นะ แล้วก็เขามามัดรวมด้วยนะอ้าวเดี๋ยวลุงแมวเอานี้ลบก่อน เอาตรงนี้แล้วกัน มามัดรวมด้วยนะครับผมเป็นตัว Mortal Kombat กับตัว Injustice 2 นะ ก็อันนี้ก็สนุกนะ แล้วก็ได้เล่นจักรวาล DC ด้วยนะครับผม 499 บาทลด 55%ทั้งคู่ อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดี น่าสนใจอยู่นะ แล้วก็มี Diablo 2 นะ ก็ยังสนุกนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลุงแมวคิดว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากเกมหนึ่งนะ ย้อนอดีตด้วยนะครับ ลด 67% 438 บาท Diablo ภาค 3 ก็มีนะ ภาค 4 รู้สึกลง plus แล้วใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ๊ะ หรือว่านั้น Xbox Game Pass ว่ะลองเช็คแล้วกัน ลองเช็คแล้วกัน แต่ย้ำทุกครั้งน่าจะย้ำเสมอว่าใครจะซื้อก็เช็คก่อนนะว่ามันมีใน plus ไหมนะครับผมเนี่ย พวก Far Cry ต่างๆ เนาะScarlet Nexus นะครับ ลด 82%อันนี้ก็น่ากดอยู่นะ Avatar นะครับ เกมที่เพิ่งออกมาช่วงไม่นานมานี้นะช่วงต้นปีลดเริ่มลดแล้วนะครับผม นี่ Heavy Rain แล้วก็ Beyond Two Souls นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเป็นเกมที่หลายๆคนมองว่ามันต้องเล่นนะ อันนี้ก็น่ากดอยู่นะครับผม Alien Isolation นะ อันนี้ก็น่ากดเหมือนกัน เหลือแต่จริงเนี่ยรวมใน PlayStation Plus ด้วยนะ มี Dragon Ball Xenoverse นะครับ 406 บาทเนอะ Dragon Ball The Breakers นะฮะ มีจริงๆ อยู่ใน Plus อยู่แล้ว นี่ก็มาลดนะ Gundam Versus นะครับ 404 บาท Gundam Versus เนี่ยลุงแมวไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ไม่รู้เป็นประมาณไหนนะ แต่ที่เห็นแล้วแบบว่า น่ากดมากๆนะน่ากดมากๆคือ Sakura War นะครับ 408 บาท เป็น English version นะเห็นมีการ์ตูนแวบๆบน ตรงไหนสักที่น่าจะใน Netflix นะครับ แต่ว่า มี งงนิดนึงเหมือนกัน คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะ 408 บาทใช่ไหม แต่ถ้าเป็นChinese version เนี่ย 361 บาท ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะ ใครที่ยังไม่เคยซื้อเกมแบบดิจิตอลนะครับ ก็คือว่า มันจะมีหลายเวอร์ชั่นของภาษานะ แล้วก็มันอาจจะถูกกว่านะครับ แต่ว่าเนี่ยลองดูอย่างเช่นตรงนี้เห็นเลยนะว่า ถูกกว่าก็จริงนะแต่ว่ามันก็เป็นภาษาอื่นนะที่เราอ่านไม่ออกนะครับ อันนี้ลองดูดีๆ ถ้าใครอ่านภาษาจีนออกก็โอเคเนาะภาษาญี่ปุ่นออกก็โอเค แต่บางทีแบบมันแยกกันนะ ถ้ามีภาษาอังกฤษจะเป็นราคาหนึ่งนะครับ ภาษาจีนราคาหนึ่งแล้วก็ถ้าซื้อแล้วซื้อผิดอะแล้วเปิดเข้าไปเล่นแล้วนานอยู่นะ เช่น 20 นาทีอะไรเงี้ยอาจจะขอคืนไม่ได้นะ อันนี้ก็อันตรายอยู่นะครับ ลองดูดีๆนะ เช็คดีๆก่อนซื้อนะครับผมลุงแมวเคยซื้อผิดเหมือนกัน แล้วก็งานเข้าแต่พอดีของคืนได้นะ ก็โอเคอยู่ แล้วตัว Sakura Wars เนี่ยมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ เออ นี่ก็น่าสนใจอยู่นะครับ นี่เป็นแบบว่า Deluxe Edition นะ ได้อะไรเพิ่มนี่น่ากดอยู่น่ากดอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกอะเกมเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้มัน ซื้อมาดองดีไหม มันก็ต้องพิจารณานิดนึงนะ ต่อไปถึงไหนละ เนี่ยซากุระเนอะ Sword Art Online นะครับ ลด 50%เป็น Last Recollection นะ เหลือ 1,395 บาท Tales of Arise นะครับ กับ Scarlet Nexus นะ รวมกันลด 75%จริงน่าสนใจทีเดียวนะ โอ้ Valkyrie Chronicle 4 50% 957 บาทเลยเหรอ ราคาค่อนข้าง สูงทีเดียวนะลุงแมวว่างงกันเกมนี้ออกมานานแล้วนะครับทำไม ราคาสูงจุงเบอร์อยู่บน PS4 ด้วยนะ แต่ก็เป็นเกมที่ดีนะครับ เกมที่สนุกนะ แล้วก็โอ้ BioShock เกมคลาสสิกมากันเต็มนะครับ อันนี้ลุงแมวไม่รู้ราคาเนาะเพราะว่ามันซื้อไปหมดแล้วนะครับ เลยไม่รู้มันเท่าไหร่นะลองดูในหน้าจอกันได้นะครับ คอร์สจริงๆ ถ้าอยากเล่นยังแนะนำว่าคอร์สน่าจะเล่นภาคล่าสุดนะ เดี๋ยวตกเทรนด์นะ เพราะว่าบางทีเราซื้อมาแบบพวกภาคเก่าๆนี่คือถ้าไม่เล่นเนื้อเรื่องนะ พวกภาคเก่าๆเนี่ยมันอาจจะมีคนเล่นไปหมดแล้ว เอ้ยไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ ก็ ถ้าเล่นเนื้อเรื่องก็แล้วไปเนาะแต่ถ้าจะเล่น multiplayer ก็อีกเรื่องนึง นะฮะ มี SD Gundam G Generation Cross Ray นะ อันนี้เป็นยังไงวะ อันนี้ลุงแมวก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เป็น SD นะ ตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจรู้สึกว่าสำหรับลุงแมวคราวนี้ที่โดนนะลุงแมวรู้สึกจะโดนสายนี้ด้วยนะ สายแบบ อะไรล่ะ สายกันดั้มนะ สายกันดั้มสาย Robot War อะไรเงี้ยน่ากดนะครับ โอ้โห ตัวอันนี้มากันเต็มเลยตัวของ Ubisoft อ่ะ นี่ Tales of Symphonia นะครับ อันนี้ก็ Remaster มาแล้วนะ แต่ว่าอยู่ใน Plus นะเนี่ยเขาจะนี่ไง Sail of Zestiria นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน Plus อยู่แล้ว ถ้าใครมี อย่างที่บอกถ้าใครมีตัวPortal นะ เล่นเพลินเลย เหมือนเล่น พกพาเลยนะครับผม Anno 1800 นะ 676 บาทนะ อยู่บนตัวคอนโซลนะครับ แบทแมนนะ แบทแมน อันนี้ก็อยู่บน Plus อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครไม่มี Plus อะเหลืออยู่ 118 บาท ก็ลุงแมวถือว่าน่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจอยู่นะครับผม แล้วก็ Bayonetta นะ กับ Vanquish นะ เอามามัดรวม 636 บาทนะครับ มี Bayonetta อย่างเดียวมีไหม น่าสนใจอยู่นะ Bayonetta แบบไม่เอาแบบมัดรวมนี้มีไหม ยังไม่เห็นใน list ดูกันต่อไปนะครับDishonored นะ เกมนี้ดีครับ สุดยอดแห่งเกมอีกเกมหนึ่งนะ เล่นได้นาน โอ้ เกมพวก JRPG เดี๋ยวนี้ลง Play 5 เยอะเหมือนกันเนาะ Live Alive ก็ลงนะครับ ลดด้วยนะ 795 บาท เมื่อกี้เห็นแวบๆ ตัว bundle ของ Octopath Traveler ก็มาแล้วนะ ล่านะ Octopath Traveler Street Fighter นะ นี่ อันนี้ไม่แน่ใจมันเป็นเวอร์ชั่นไหน มันเยอะไปหมดเลยนะ อันนี้คือภาคล่าสุดนี่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ลองไปดูแล้วกัน สาย Street Fighter น่าจะ ชอบอยู่แล้วนะอ๋อแล้วก็มีตัวไอ้ตีกลองก็มีนะ ตีกลองเนี่ยอาจจะต้องมีอุปกรณ์เพื่อความมันนะ ตัวGhost Recon Breakpoint นะครับ ก็ลด 80% แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้ อย่าลืมอาจจะแปลไม่ได้ ชาบูกันมากเนาะแต่ก็น่ากดอยู่ Ghost Recon Wildlands ยังเป็นหนึ่งในเกมที่ลุงแมวชอบมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเล่นแล้วก็เพลินทุกครั้งนะ ถ้าชอบสายอูบีนะอันนี้ก็ น่ากดอยู่น่ากดอยู่นะครับ Watch Dogs Legion ก็เหมือนกันนะครับ ลดอยู่ Ultimate Edition นะ ได้เข้าใจว่าได้ DLC ด้วยนะครับ ก็จะได้ตัวละครเพิ่มเนาะทั้งตัว PS4 PS5 เลย 725 บาทนะ Quake 2 เหรอ 141 บาท นี้น่าจะเอาเกมเก่ามาทำเนอะ Ancestors นะครับ เล่นเป็นลิงอะนะก็ เหลืออยู่ 342 บาทนะครับ ตัว Anthem นี้ก็จริงๆก็เกมเก่ามากเนาะแล้วก็เลิกพัฒนาไปแล้วนะครับDoom มาครบเลยนะ โอ้โห แต่ Doom นี่ลง plus หมดเลยเหมือนกัน ใครยังไม่ได้เล่นนะ จริงๆ อย่างที่ลุงแมวบอกลอง list ดูก็ได้ ถ้าเกิดสมมติลอง list แล้วพบว่าเกมที่อยากซื้อมันเกินราคา plus อาจจะสมัคร plus ดีกว่าไหมนะ อาจจะได้รายปี หรือถ้าไม่อยากลงเงินรายปีอ่ะจริงๆ รายเดือนก็ได้นะครับ รายเดือน1เดือนก็ได้นะ เอาแบบ tier สูงสุดไปเลยอย่างเงี้ยก็เล่นเงินไม่หวาด หรือราย3เดือนก็มีนะ ราย3เดือนก็มีเล่นเงินไม่หวาดไม่ไหวนะ Harvest Moon นะ Light of Hope มาแล้วนะImmortals Fenyx Rising นะฮะ ก็ มาลดแล้วเหมือนกัน LA Noire เนี่ยเป็น VR นะ ข้ามไปนะครับ Shadow of War อันนี้ก็เกมเก่าแล้วมีแต่เอิร์ธแต่สนุกนะ เอ้ย นี่ทำไมไม่เคยเล่นเลย New Tales from the Borderland นะ ก็อ๋อ Tales from the New Borderland อันนี้ก็ของเข้าใจว่าเป็นของ Telltale นะ เป็นสไตล์แบบ Point and Click ใช่ไหม แล้วก็มีเนื้อเรื่องเข้มข้น อันนี้ไม่เคยลองนะครับ ก็ลดครึ่งราคานะเหลือ 875 บาทนะ One Piece นะมาลดกันเพียบเลยนะฮะ มี World Seeker นะ ก็287 บาทนะ Paladin นะครับใครเล่น Free to Play มีเยอะเหมือนกันเนอะ Tina Tiny Tina's Wonderland อันนี้ก็ลดนะครับRider Republic อันนี้ก็ลด ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะแต่เขาแบบเหมือนกับเอา Edition สูงๆมาลดอ่ะ ก็อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นตัวเกมเฉยๆอ่ะ มันจะไม่ลดเยอะนะ แต่ว่า 70%แต่ว่ามันจะเป็นแบบ Edition แบบมัดรวมนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ลองดูแล้วกันSword Art Online นะครับ เป็นเนี่ยเป็น Deluxe อยู่แล้วเห็นไหม เอา อะไรเนี่ย Alicization Lycoris เหรอ Lycoris ประมาณนี้ แล้วก็Sword Art Online เนาะ Fatal Bullet Hollow Realization โอ้ ราคาดีหมดเลยนะ จริง Sword Art Online นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ลุงมายังไม่เคยเล่นนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ย ตัว Hollow Realization เนี่ยนะ303 บาท น่ากดอยู่ น่ากดอยู่นะครับ นี่ไง Tales from the Borderland นะ ลด 25%นะครับ มีตัว The Idol Master Cinderella Girls Viewing Revolution มันคือเกมอะไรวะ เขาเปิดดูหน่อย <laughs> หน้าปกดูไอดอลมาก เกมอารมณ์ไหน เป็นเกมเต้นเนาะ เกมอะไร อันนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะมีแฟนๆอยู่นะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน หรืออาจจะเป็นดูเฉยๆก็ไม่รู้นะ อ๋อเป็น VR Title เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ เหมือนไปดูไอดอลใช่ไหมก็ลดอยู่ 50%นะ The Surge ที่เหลือๆก็จะเป็นเกมเก่านะครับ ก็เดี๋ยวลองไล่ดูนะ มี อะไรเด็ดๆซึบาสะกัปตันซึบาสะนะ363 บาทนี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน Desperado 3 แต่ว่าเอามาลด ไม่ใช่เอามาลดลงตัว plus อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มาหมดเลยนะ ตัว Season Pass ก็มานะครับ นี่ไงที่เล่าไปเนาะโดเรมอนอันนี้น่ากดอยู่นะครับ397 บาทนะ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ น่าโดนอยู่ น่าโดนอยู่ดูมาว่า แล้วก็ Generation Zero อันนี้ก็จริงๆเล่นเพลินๆได้นะ มี เหมือนแบบเป็น Open World นะเป็น Open World แล้วก็โลกเปิดในยุคประมาณ 80 นะถ้าจำไม่ผิดนะมันจะให้ feel แบบ 80 ประมาณนึงนะครับเก่าก็มีนะพวก Arcade Stadium ของ Capcom นะครับเกมละ 30 กว่าบาทเท่านั้นเองนะโอ้โห น่าสนใจน่าสนใจมาก โอเค ถอยอะไรบ้างนะสำหรับลุงแมวก็คงเป็น Super Robot War แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย SD Gundam อะไรเงี้ยน่าสนใจนะแล้วก็อาจจะคิดเรื่องSword Art Online นะไม่เคยเล่นนะครับจริงๆไม่เคยอ่านการ์ตูนไม่เคยดูอนิเมะอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะอันนี้ก็น่ากดอยู่นะโอเค happy วันอาทิตย์นะครับลุงมาลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วันไปนะครับขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผมเย้